สิ้นเยื่อใยกันแล้วค่ะ มหากาพย์บ้านเบ็คแฮม จากศึกแม่ผัวลูกสะใภ้สู่จุดแตกหัก ส่งทนายไล่พ่อแม่พ้นชีวิต งานนี้บอกได้เลยค่ะว่าแซบและแรงยิ่งกว่าละครหลังข่าว กับศึกแม่ย่าสายมั่น และก็ลูกสะใภ้สายเชิด และนี่ค่ะก็คือมหากาพย์บ้านเบ็คแฮม ที่ไม่ได้มีแค่เรื่องของแม่ผัวลูกสะใภ้ตีกันธรรมดา แต่ว่าเรียกได้ว่าเป็นการหยามศักดิ์ศรีกันแบบช็อตต่อช็อต จนล่าสุดเนี่ยก็มีข่าวลือว่าลูกชายคนโตอย่างบรู๊คลิน ถึงขั้นส่งโนติสทนายห้ามพ่อแม่ติดต่อแล้วค่ะ โดยเรื่องนี้ค่ะหลายๆคนก็มองว่าน่าจะแอบหยิกกันมาตั้งแต่ปี 2022 แล้ว ตอนนั้นในงานแต่งดราม่าแรกเลยค่ะ เรื่องของชุดเจ้าสาว ที่ใครๆก็เก็งกันไว้เลยค่ะว่าเจ้าสาวอย่างนิโคลาเพสจะต้องสวมชุดแต่งงานแบรนด์ของแม่สามีอย่างวิคตอเรียเบ็คแฮมแน่นอนเพื่อเป็นการให้เกียรติ แต่ว่าไปๆมาๆคุณผู้ชมพอถึงงานผามพามชีนิโคล่าค่ะเดินสับๆไม่หลับในออกมาในชุดวาเลติโนโอกูตูแบรนด์หรูระดับโลกจากอิตาลีแทน ซึ่งงานนี้ไม่ใช่แค่เรื่องชุดธรรมดาค่ะ แต่ว่ามีดราม่าวงในแฉกันว่าจริงๆแล้ว ตัวนิโคล่าเองเนี่ยก็อยากจะใส่ชุดของแม่ แต่ว่าชีแม่วิคตอเรียเนี่ยดันหายเงียบเลยค่ะ แล้วก็ดันมาบอกตอนใกล้จะถึงงานว่าห้องเสื้อของฉันเนี่ยตัดให้ไม่ทัน ก็คือเทกันดื้อๆ แบบนี้เลยค่ะ ทางสาวนิโคล่าก็เลยเชิดสิคะ บินตรงซบแบรนด์อื่นถึงกรุงโรม และนี่ค่ะก็เลยกลายเป็นการฉีกหน้าแม่ย่ากลางงานแต่งลูกชายตัวเองไปหนึ่งกลุ่มซึ่งเรื่องเนี่ยคุณผู้ชมมันก็ยังไม่จบเท่านั้นค่ะ เพราะว่าในงานแต่งเนี่ยก็ยังมีอีกช็อตหนึ่งที่ทำเอาเจ้าสาวถึงกับน้ำตาตก เมื่อพิธีกรอย่างมาร์คแอนโทนีค่ะได้พูดนะคะประมาณว่าขอเชิญผู้หญิงที่สวยที่สุดในห้องนี้มาเต้นเปิดฟลอร์ ซึ่งก็ตามธรรมเนียมนั่นแหละค่ะ ต้องมีการ first dance ค่ะ เต้นรำเปิดฟลอร์ของบ่าวสาว และเพลงที่คู่รักเขาเลือกเอาไว้ก็เป็นเพลงรักหวานซึ้งค่ะอย่าง You Sang to Me พอเพลงขึ้นปุ๊บ คนที่เดินจูงมือเจ้าบ่าวออกไปเต้นเนี่ยกลับเป็นคุณแม่วิคตอเรียซะงั้นค่ะทำเอาทุกคนอึ้งกรรมการอึ้งสิคะชีแย่งซีนเต้นกับลูกชายตัดหน้าเจ้าสาวท่ามกลางแขกเหรื่อทำเอานิโคล่าถึงกับยืนงงในดงผู้ดี และซีนนี้แหละค่ะ มีข่าวลือว่าทำให้นิโคล่าถึงกับวิ่งร้องไห้ออกไปจากงาน และดราม่านี้ค่ะคุณผู้ชมมันก็ยังไม่จบเท่านั้น เพราะว่ามันก็ยังลามมาถึงความสัมพันธ์พี่น้องในปี 2023 และปี 2024 อีกด้วย เมื่อน้องชายคนรองอย่างโรมิโอค่ะ ก็ดันเปิดตัวคบกับสาวที่ลือกันว่าเป็นแฟนเก่าของพี่ชายบรู๊คลินนี่แหละค่ะ และที่จี๊ดประสาทนะคุณผู้ชมก็คือว่าคุณแม่วิคตอเรีย ดันออกตัวแรงสนับสนุนคู่นี้เวอร์ โพสต์รูปอวยยศลงสตอรี่รัวๆ แถมชวนผู้หญิงเข้ามาอยู่ในบ้านแบบอบอุ่นประหนึ่งว่าเป็นลูกรักคนใหม่ค่ะ และจุดนี้ก็เลยทำให้หลายๆคนเขามองว่าอาจจะทำให้บรู๊คลินเนี่ยรู้สึกเหมือนว่าโดนแม่และน้องชายแทงข้างหลังหรือไม่ ก็ลองนึกภาพดูคุณผู้ชม ถ้าเกิดเราเนี่ยเป็นพี่ชาย แล้วต้องเห็นแฟนเก่าเดินอยู่ในบ้านในฐานะแฟนน้องชายของเราเนี่ย แล้วก็ดูแม่จะรักมากด้วย มันก็น่าอึดอัดใจจนไม่อยากจะกลับบ้านเหมือนกันนะ ซึ่งจุดตรงนี้แหละค่ะก็เลยทำให้หลายๆคนมองว่าบรู๊คลินเลือกที่จะเทแม่แล้วไปอยู่ฝั่งเมียตัวเองแบบเต็มตัวค่ะ ยังไม่พอเท่านั้นค่ะ เพราะว่าความสัมพันธ์มันก็ขาดกระจุยยิ่งกว่าเดิม เมื่อเดือนสิงหาคมในปี 2025 ทางบรู๊คลินและก็นิโคล่าก็จัดพิธีฉลองแต่งงานรอบที่ 3 ที่บ้านของฝ่ายหญิง งานก็คือใหญ่โตเลย แต่ว่าเชื่อไหมล่ะคะว่าไม่มีคนบ้านเบ็คแฮมได้รับเชิญเลยแม้แต่คนเดียว เดวิดและวิคตอเรียค่ะ มารู้ข่าวพร้อมกับพวกเราในโซเชียลมีเดียนี่แหละค่ะ ซึ่งนี่ก็เป็นสัญญาณที่ชัดเจนแล้วนะว่าพวกเขาเนี่ยอาจจะตัดขาดจากบ้านเธอแล้วค่ะ และล่าสุดค่ะก็คือปลายปี 2025 ที่ผ่านมา มีข่าวลือให้แซดเลยค่ะว่าความสัมพันธ์เนี่ยมันพังจนกู่ไม่กลับแล้วค่ะ ถึงขั้นที่มีข่าวว่าบรู๊คลินส่งจดหมายทางกฎหมายถึงเดวิดและวิคตอเรียพ่อแม่ของตัวเอง เนื้อหาข้างในเนี่ยแซบเลยค่ะ ประมาณว่าหยุดห้ามติดต่อผมโดยตรง ห้ามโทรห้ามแชท ห้ามแท็กรูปบนโซเชียลมีเดีย ถ้ามีธุระให้คุยผ่านทนายความของผมเท่านั้นค่ะ ซึ่งเรื่องนี้ค่ะคุณผู้ชมมันเกิดขึ้นหลังจากที่คุณแม่วิคตอเรีย ได้ไปกดไลค์วิดีโอที่บรู๊คลินสอนทำไก่ย่างค่ะ ก็ทำเอาหลายๆคนก็ยังงงอยู่ค่ะว่าแค่กดไลค์ไก่ย่างเนี่ยนะ หรือมันจะมีอะไรมากกว่านั้นไหม เพราะถ้าเกิดแค่เรื่องกดไลค์ไก่ย่างแล้วต้องให้คุยผ่านทนายเท่านั้นเนี่ย มันดูจะเป็นบทละครแนวตั้งไปซะมากกว่าค่ะ ส่วนเรื่องของทางนิโคล่าหลายๆคนก็งงว่า เอ้ยทำไมสะใภ้ถึงกล้างัด จริงๆแล้วต้องบอกว่าชีเนี่ยก็ไม่ใช่ธรรมดาค่ะ บ้านชีรวยระดับลูกพญานาหมื่นเหมือนกัน พ่อของนิโคล่าก็คือมหาเศรษฐีหุ้นส่วนแบรนด์ยักษ์ใหญ่อย่าง P&G มีทรัพย์สินมากกว่า 60,000 ล้านบาท ซึ่งถ้าพูดกันตามตรงเลยก็คือรวยกว่าบ้านเบ็คแฮมถึง 4 เท่าค่ะ ฉะนั้นเนี่ยชีก็สวยรวยและก็ strong ฉะนั้นแม่ย่าจะมาสั่งให้ชีหันซ้ายหันขวา หรือว่าจะมากดดันชีด้วยบารมีของแม่ผัวเนี่ยต้องบอกเลยว่าพักก่อนค่ะ ชีก็รวยอยู่แล้วเนาะชีก็ไม่ง้อแล้วค่ะ และสุดท้ายนี้ค่ะต้องบอกว่าเรื่องราวทั้งหมดเนี่ยคุณผู้ชมก็เป็นสิ่งที่ทางสื่อต่างประเทศแล้วก็ชาวเน็ตเขาก็มีการวิเคราะห์กันออกมา ความจริงลึกๆหลังประตูบ้านเบ็คแฮมจะเป็นยังไง ใครจะทำให้ใครเจ็บช้ำน้ำใจจริงๆแล้วเนี่ยต้องบอกว่าคนนอกอย่างเราไม่มีทางรู้ได้ 100% หรอกค่ะ เหรียญก็ย่อมมี2ด้านเสมอเราในฐานะคนที่เสพข่าวก็ฟังเอาไว้เป็นสีสันวงการบันเทิง ฟังหูไว้หู แล้วก็อย่าลืมใช้วิจารณญาณในการรับชมกันด้วยนะคะ